แย่งข้าวเขานะคะ แต่ก็ขู่เขา เอาเถอะ อยากกินข้าวของพี่อั่งเปาแต่ก็ขู่ ขู่เขานะคะ แย่งข้าวเขาก็ขู่เขา กลัวเขา พี่เปาห้ามทำน้องนะ พี่อั่งเปาไม่เคยกัดน้องนะคะแต่ว่าแม่ต้องดุ พี่อั่งเปากินตรงนี้ให้หมดเนี่ย พอฟื้นไข้ก็อยากกินข้าวพี่ ขู่เขาค่ะ งูงิงงูงิงอยู่เนี่ย เนี่ยจะตีเขาแล้วเห็นไหมคะ พี่อั่งเปาให้น้องกินก่อนน้องไม่กล้าพี่อั่งเปาหยุดก่อนหยุดก่อนให้น้องกินนิดนึงให้น้องกินนิดนึงนิดเดียว น้องอยากกินพี่อั่งเปาต้องใจเย็นๆกับน้องลูก เอาค่ะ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 ใจเย็นๆกับน้องรอน้องนิดนึงลูก เขาเพิ่งฟื้นไข้พี่เปาน้องเพิ่งฟื้นไข้ต้องรอน้องก่อน ไม่ทำอย่างนี้กับน้องแบ่งกัน บ่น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 อ่ะพี่เปารอน้องก่อน บ่น อยากจะบ่นพี่อั่งเปาก็ต้องรอลูกเป็นพี่เขาอะต้องเป็นพี่ในเป็นพี่เขาที่ต้องเป็นจนสุดลมหายใจสุดท้ายเลยนะลูก รู้ไหมครับ ลมหายใจสุดท้ายก็ต้องเป็นนะครับลูก พอหรือยังเราอ่ะพอหรือยัง พี่เปาไม่ขู่น้องน้องกลัวพี่เปาไม่เอาลูกอ่ะพอแล้วอิ่มเคยตัวพี่เปากินนะ คือเขาเคยตัวนะคะ ต้องปล่อยให้พี่อั่งเปากินนี่คือชีวิตของพี่อั่งเปานะคะที่เหลืออยู่ให้ทุกคนดู เดี๋ยวแม่คงจะต้องใส่แพมเพิร์สให้พี่อั่งเปา กินข้าวก่อนแล้วก็ถ่ายท้องนะคะ แล้วค่อยใส่แพมเพิร์สเพราะว่าถ้าใส่ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ถ่ายท้องอีกไม่ได้แล้วค่ะดูคนตะกะ คนตะกะค่ะ พอหายแล้วก็ตะกะนะคะ เอาลูกไปเลยค่ะ มาดามเอาลูกไปเลยค่ะ แฮปปี้ แฮปปี้เอาอะไรคะ แฮปปี้มาดูเขากินข้าวกันเหรอคะอ๋อแฮปปี้มาดูเขากินข้าวกัน แล้วคนนี้ล่ะคะมาดูอะไรคะ แม่คลุกตับนะคะ ให้พี่อั่งเปาคือตับย่างทุกคนก็เลยอยากกิน นี่คือถุงทองนะคะ ดูเอาว่าอ้วนไหม เห็นไหมคะ ทุกคนอยากกินของพี่อั่งเปาค่ะ เพราะว่า จริงๆ ตับย่างเนี่ยไม่ดีเลยนะคะแม่ต้องบอกก่อน แต่ว่า พี่อั่งเปาเนี่ยเขา ลมหายใจของเขาสั้นลงแล้วนะคะ เขาอยากกินอะไรแม่ก็จะหาให้กินนะคะ แม่บอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นอะไรที่ลูกกินได้แม่ก็จะให้ลูกกิน เด็กๆมองกันใหญ่ค่ะ นะคะ กินอร่อยมากค่ะ ดูเอาเถอะเนี่ยดูเอาเถอะค่ะ อร่อยมาก